มาเดี๋ยวพามาส่องกระสอบต่อไปนะคะ ทุกคนนี่อันนี้อะไรอะ่ะ โอ้อะไรเนี่ยซูเมอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาเทกระสอบกันดีกว่า เดี๋ยวหาก่อนนะ เฮ้ยมีแต่ โอ้โหเทอะไรดีอะ เทอันนี้ละกัน มาดูนะคะ ในกระสอบนี้อุ้ยอันนี้หนักมาก โอ้โห โอ้โห ทุกคน ขาจับปั๊มเยอะมากนะคะ ตัวนี้จะบอกว่าหายากแล้วก็ขายดีแล้วก็ราคาแพงด้วยนะ รอบนี้เราได้ขาจับปั๊มนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่ามีของอะไรบ้าง ขาเต่าเวฟ110 125นะคะ อะไรเนี่ยเนี้ยเวฟรุ่นใหม่นะคะ เป็นพวกขาจับปั๊มล่างนะคะ งานสวยๆเลยก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจ๊ไฟพร้อมโจทย์ลายแต่งชัยนาทนะ เดี๋ยวมีสินค้าดีๆราคาโดนๆจิ้มติดตามมาได้เลยค่ะ